วันนี้พาลูกมา พาลูกกับแฟนนะ มาวัดตะแบก เดินสกายวอล์ก ตื่นเต้นเหมือนกัน เนี่ยดูข้างล่างนี้ ลึกเหมือนกัน
อ่างไหนก็เอาไปเถอะชายตอนล่าง
ต้องคนที่เป็นหัวใจแข็งแรงไง ถึงจะไม่กลัว
ดูดิดูป้า
โอ้ ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายวิดีโอนี่ก็ถ่ายวิดีโออยู่
นาง
นางดูดิไม่ต้องกลัวเหรอลูกไม่ต้องกลัวไปไปไป มันไม่เป็นไรหรอก
วิวสวยเหมือนกัน วิวสวยมากเลย ว่างๆมาเที่ยวได้เลย วิวสวยมาก อากาศสดชื่น เด็กก็ไม่ร้อนด้วย
เออให้พี่เอิร์ธถ่ายให้ เดี๋ยวพี่เอิร์ธส่งให้
ไอ้ไม่ได้ใส่หมวกอยู่แล้วมันถ่ายง่าย
เออถ่ายง่ายเอา เดี๋ยวพี่เอิร์ธถ่ายให้แล้วพี่เอิร์ธส่งไปให้เอา ให้พี่เอิร์ธถ่ายให้ค่ะ
เอากล้องหน้าเองมาถ่าย
ถ่ายแล้ว เอาโทรศัพท์
เอานะพี่ยืนได้ไหมพี่ยืน